ธนาคารกสิกรไทยแจ้งลูกค้าที่ใช้แอป K PLUS บนมือถือระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันต่ำกว่า 9.0 จะไม่สามารถใช้งานแอป K PLUS ได้ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน 2566 เป็นต้นไป เพื่อความปลอดภัยและการใช้งานแอป K PLUS ได้อย่างต่อเนื่อง ให้ท่านรีบตรวจสอบและอัปเดตเวอร์ชันระบบปฏิบัติการ Android ก่อนวันที่ 19 กันยายน 2566 นี้ มาดูวิธีการตรวจสอบและการอัปเดตเวอร์ชันได้เลยนะครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามและให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีตรวจสอบเวอร์ชัน Android ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เมนูการตั้งค่า ขั้นตอนที่ 2 เลือกเกี่ยวกับโทรศัพท์ ขั้นตอนที่ 3 เลือกข้อมูลซอฟต์แวร์ ก็จะขึ้นเวอร์ชันของ Android ในตัวอย่างนี้จะเป็นเวอร์ชัน10 ก็สามารถใช้ได้ไม่ต้องอัปเดต หากเป็นเวอร์ชันต่ำกว่า 9 ให้เลือกอัปเดตซอฟต์แวร์ กดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด สรุปท่านที่ใช้แอป K PLUS บนมือถือระบบปฏิบัติการ Android ท่านต้องรีบตรวจสอบและอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน 9.0 ก่อนวันที่ 19 กันยายน 2566 นี้ ไม่เช่นนั้นท่านจะไม่สามารถใช้แอป K PLUS ได้ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตาม ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ